เอาหำจับไปแล้ว พุ่งแล้วเอาเลย
ธนูมันเอียงได้นี่ใช่ไหมพี่ มันเอียงมาทางนี้
มันหมุนหมดเลย ถ่ายได้ยัง
ก็ถ่ายอยู่นี่ไม่เห็นบอก
ติดไหมล่ะ มันขังเลยเด้
ไม่ติดกับผีหลอกเท่านั้นแหละ
คนคะแนนมาโอ้ สามเลยเนี่ย
ขึ้นสวย3 เมตร 30อายะ ทำได้อย่างนี้ไหมครับ มาแล้ว มาพอที่เองมันจะมาเก็บมือปลามาจับเสือกไหลทั้งหลัง
ถุงมือน่ะเด้แม่งให้ลุงเอามาวะแถวๆลุงนั่นแหละถุงมืออะ ถุงมือมีอยู่คู่นึงน่ะตรงนั้นน่ะ
โอ้ย บ่เป็นหยัง เสือกของตัวนี้ บ่คือตัวขาวตัวขาวอยู่เลยดิ คือโอ้โหพอมึงสั่น
เออนั่นแหละบอกลุงเอาถุงมือมานั่นน่ะ
เตี้ยของไผนี่
ของผมแหละแบงใส่เมื่อคืนน่ะ
มาอย่างเรียบร้อยกัน
ทุกพุ่นบ่ ทุกพุ่น2 เมตรเท่าใดก็2 เมตร2 เมตร
อย่างดีเลย
20เนาะ
ว่าท่านเสียเลย
ไอ้ลูกขายปลาเนี่ยเปล่าเปล่าดวงนั่นที่เขาเอามาขึ้น
ของผู้ใดของพี่ต้อมบ่น่ะ
ไหน
ถุงมือไหม
นั่นน่ะ
แต่มันซ้ำกันมันมีทางขวาสองทาง
โอ้
แบงใส่แบงงงเลย
มันทามันเคลือบยัน
มันไม่ได้เคลือบพิบด้านดอกพี่ไปซื้อมานะพี่ไม่ได้ดู ลำมันมีสองกองไงพี่ซื้อกองเดียวกันมาสองอัน
มันใส่ได้ กองกองใส่กองกองหัว
ไอ้คนขายก็พอคนขายเว้ย
มันใส่มือยาวๆใส่ยาก บ่ดวงใหญ่หางคือสั่นเลยเนาะ หางมันยาวเลยแต่คนทางหอดลูกไก่ เอาพออะไรตัวนั่นหางไม้เลยลูกพอซื้อมาเมื่อคืน บักเลี้ยงนั่นน่ะ เอาเรียนเลย ลูกต้องไปซื้อดอกเดี๋ยวพอจัดการเอง นั่นน่ะหอยอยู่หันละมองมาเยี่ยม ลูกก็ไปใส่เรียนเลยก็จะเอาท่อนเดียวหรือจะเอาสองท่อนเอา80 เมตรป่ะ งั้นจะเอาไปเพิ่มตัวเก่าซื้อ แต่สองวันน่ะใช่กว่าจะเอาเรียน
เอาเร็วๆเร็วๆมัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ
โอ้ยเร็วๆที่ไหนก็เบิ่งแม่ที่ล่ะ ว่าปานเมื่อคืน ช่วงบ่มีแห้งเนาะ ไม่ก็ไม่เป็นเหลี่ยมบันนี่มือบ่ขาด ได้จุดหลักเลย ว่าจะเอาขึ้นได้จริงๆเอ้ย อาจารย์ว่างอย่าง ลงมาดีๆลงมาดีๆ
เออสีแม่เว้ย เอายกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
ลมโต้นะแม่เวลานี่ก็ลมโต้
ย
ลมโต้
กขึ้นอีก เออให้มันสูง ขึ้นไปอีก เออให้แบงค์ช่วยแกหน่อยดิ เออ เออ เอาให้มันคักเอาลงเอาลง วาง ให้ดูดิส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง
โอ้โห ขนาดฉาบดี ขนาดว่าฉาบแล้วนี่ ว่าฉาบมันเป็นเหลี่ยม
ไฟติดไหม ติดแล้ว
จู้
ดู นี่ดูใหม่ดูใหม่ เอา ใหญ่ไม่ใหญ่เอา ดูเจ้าของ เอา หมาก็พอหมาเนาะ
นี่เนาะ ขนาดชาบติด
ซื้อไม่ได้แล้วจะไปอย่างเดียวเลย เอาปลดเกษียณ